มแล้วก็มาได้น้อยหัวงอกแล้วมาได้เมียที่มัน
ถือว่านี่หยัง
ของแอนที่สมบูรณ์อยู่
มื้อนี้วันที่หยัง
ได้อยู่ไทย
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆ
ตัวแม่ม่านเขาบอกเอา
7 8 9 10 11 วันเสาร์ ถือว่าวันเสาร์
ก็เลยเมื่อสั่ง
เสาร์เพิ่นว่าเลี้ยงเงินก็ไหวอย่างคุยบ้านดี
มันคือ
2
ตัวแม่ม่านเขาบอกเอา
7 8 9 10 11 วันเสาร์ ถือว่าวันเสาร์
ปล่อยมันไป
กูยังว่าอยู่บ่ฮอดกูว่ากูเด็ก
ของเขายังกินหมู่บ้านมา
ว่า ว่ากูเด็กตั้งมาเบิ่ง
ผสมแล้วก็มาได้น้อยหัวงอกแล้วมาได้เมียที่มัน
ถือว่านี่หยัง
ของแอนที่สมบูรณ์อยู่
มื้อนี้วันที่หยัง
ได้อยู่ไทย
เวียนหัวบ่เวียนหัวบ่โทรศัพท์ตก
ก่อนเมื่อเปลี่ยน
มื้อนี้วันที่6มื้อนี้วันเสาร์
ตัวเดียวตัวเดียว
มันก็เปลี่ยนหลังโตมันอย่างว่า นั่นจอยมันว่า ไปใส่
มื้อนี้วันเสาร์
ตัวเดียวตัวเดียว
มันก็เปลี่ยนหลังโตมันอย่างว่า นั่นจอยมันว่า ไปใส่
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจา
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธา
แต่ว่าขึ้นไปถามว่า
ขึ้นบ้าน
มันไปบ่มาแต่โดน
เป็ดมันไข่อยู่ได้เลย
อัน กล้วย กูไว้แล้วเลยแม่มัน
อันนั้นล่ะ
เดียวกันหรอกเข้าเดี๋ยวนี้
แต่มา ขึ้นเรื่องที่ว่า มันคือ ง่วงมากเลย คือง่วง เป็นแบบ มันว่ากับเขาเลย 7,000
หมา 2
ตัวแม่ม่านก็บ่เอา
7 8 9 10 11 12
ได้ยินแต่ปะนิวว่าสิขายออกเบิดเบิดสิไปผ่าตา
วันเสาร์ คือก็วันเสาร์
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อ
ขายแต่ของหนึ่งสาม
แม่น
แต่ของก็ได้
ไม่ใช่สมุนแบบถูกขึ้น
ก็ได้ โอ้
สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
กตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต
ตัง ติทัง เอวเมวะ อินังเปตานังอุปกัปปติ ตังสัพพังสุขเมวะ
ฮะ
นั่นมือเขามาเบิ่งจังขอ
เขาเจ้าลงหนองหมดเลยพี่
มื้อนั้น ของไผ
ที่ 12มั้ง
ก็มื้อนั้นก็ได้พ่อใหญ่ได้พ่อใหญ่
โตบ่ล่ะ
เตี้ย ตา
เขาบอก
ตื่นกอบไปฟ้องอันให้ยกบนคุณกับหาคือ
ออกมาก่อน แต่ต้อง
หูเขาจนเมืองบ่เขา
มาเวนะอัตราตุภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคาลังสุราคันโตสาปเทวตา
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจา
งัก ไปก่อน ไปก่อนหมู่
โอ้ยมองหันละมองละอันนี้
หมู่มันไป หน้าก่อนหมู่ที่สิไปก็ ถาม
ถ้าข่อยตื่น หูเสียงแล้วเลยบ่อยากอยู่
คือนี่ยังก่อนหน้าเพิ่นเนาะ
ก็เลยไปนำหมู่ บ่แม่นเด้อเนาะ คนตื่นน่ะ ขึ้นเรื่องที่ว่า มันคือ ง่วงมากเลย คือง่วง เป็นแบบ มันว่ากับเขาเลย
หมา น้อยๆเงินเฮา4,000เงินล้าน ใส่เงินเรียน
ว่า
แห้งแล้วแต่ว่าปลา ที่หนานว่าสิพาลูกไป
ขาย
มัน
เป็นมีน้ำ
สิไปได้บ่
ไปก่อน ไปก่อนหมู่โอ้ยมองหันละมองว่ามันไป หน้ากวนหมู่ที่สิไป แต่ว่าเนี่ยขึ้นไปถามเรื่อง
เป็ดมันไข่อยู่ได้เลย
ตาย
มันเลยโทรศัพท์กู
หน่อยได้มันก็ตัวน้อยเลย จะเลยไปซื้อ ซื้อแบบว่า ซื้อแบบ ซื้อ
ตาย มันเลยโทรศัพท์กู
ขายได้คันเฮาสิขาย
คันเฮาสิขายเฮาบ่
เออคันเฮา
ปี2 ปี
มันเลยโทรศัพท์กู
เวียนหัวบ่เวียนหัวบ่โทรศัพท์ตก
ตัวแม่ม่านเขาบ่เอา
7 8 9 10 11
ข่อยสิไป แต่ปะลูว่าสิขายออกเบิดสิไป
วันเสาร์ อยู่กับวันเสาร์
ผู้นั้นละโอ
ฮะ
แต่ว่าเนี่ยขึ้นไปถามเรื่อง
เป็ดมันไข่อยู่ได้เลย
ตา ตึงกอดไปของอันบนคุณ งูเขาจนงูบ่เขา
เสียหนังเก็บเอากินน้ำมันเบิด
สวากขาโตภะคะวะตา ธัมมัง
ปี2 ปี
มัน
คือ
หมา
ก็ดีมันบ่มอง มันอยู่กับพอดีก็มันสูงมันสูง
รักใจ
คือก็ดีมันบ่มอง มันอยู่กับพอดีก็มันสูงมันสูง